วันนี้ครูเอวานะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะ วิชาเสกวิชาสร้างวิชาเนรมิตอายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอ่ะ วันนี้นะคะครูเอวาจะมาแบ่งปันวิชาเสกนะคะ คือล่าสุดนะคะ ครูเอวาก็ได้เข้าไปสอนในคอร์สเทรนจิตให้มั่งคั่งภายใน สิบสี่ วันนะคะ ซึ่งเป็นคอร์สเรียนพิเศษของครูเอวา และวันนี้นะคะ ครูอยากจะมาแบ่งปันหนึ่งสิ่งสำคัญให้กับคุณทุกคน ให้คุณทุกคนนะคะ ได้เอาสิ่งเหล่านี้ไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ สิ่งนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเอาไปเสกเงิน ไปเสกยอดขายใช้สิ่งเดียวกันนะคะจะเอาไปเสกเงิน เอาไปเสกยอดขาย หรือคุณจะเอาสิ่งนี้ไปดึงดูดอะไรก็ตามใช้เป็นอันเดียวกันเลยนะคะ คือวันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณ ต้องการจะดึงดูดอะไรก็ตามแต่ในชีวิต ให้คุณรู้เลยนะคะ พลังงานสำคัญที่สุด พลังงานในตัวคุณสำคัญที่สุด ถ้าหากคุณต้องการดึงดูดเงินถ้าหากคุณต้องการดึงดูดความรัก อ่า เดี๋ยววันนี้ยกตัวอย่างเป็นเรื่องความรักดีไหมนะคะ เออ หลายคนแบบครูขาหนูอยากมีความรักที่ดีค่ะ อ่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะมีความรักที่ดี คุณอยากดึงดูดความรักที่ดี สิ่งสำคัญคือพลังงานในตัวคุณ กับสิ่งที่คุณต้องการดึงดูด มันมีพลังงานแบบไหนคือหลายคนอยากจะมีความรักที่ดีใช่ไหม อยากจะมีการเงินที่ดี แต่พลังงานที่คุณมีต่อสิ่งนั้นมันหักล้างกัน คุณอยากมีความรักที่ดี แต่คุณเป็นคนที่ชอบคิดลบเกี่ยวกับเรื่องความรัก คุณอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ดึงดูดความมั่งคั่ง แต่คุณก็ดันไปคิดลบกับการเงิน ครูเอวาเห็นล่าสุดไม่ได้ตั้งใจ อันนี้บอกว่าไม่ตั้งใจเลยนะ เพราะว่าลูกศิษย์เนี่ยคอมเมนต์นะคะ ใต้โพสต์ของครูเอวา คือสิ่งนี้คุณต้องบอกเลยนะคะว่าไอ้พลังงานอ่ะเดี๋ยวคุณวันนี้เดี๋ยวสอนมันในคอร์สเรียนเลย เออวันนี้เดี๋ยวสอนมันในคอร์สเรียนเลยนะคะ ถ้าใครไม่เคยเรียนกับครูเอวาในคอร์สเรียน วันนี้มาทดสอบมาทดลอง <laughs> มาทดลองเรียนกันเลยนะคะ พลังงานคืออะไร พลังงานคืออารมณ์ความรู้สึก พลังงานในตัวคุณก็คืออารมณ์และความรู้สึกของคุณ หลายๆคนบอกว่าครูคะหนูอยากขายดีค่ะ หนูอยากเพิ่มยอดขายค่ะ หนูอยากขายดีมากๆเลยค่ะ พลังงานในตัวคุณที่มีต่อการขายเป็นยังไง พลังงานในตัวคุณอย่างเช่น เฮ้ย วันนี้ขายไม่ดีเลยอะ ยอดขายตกมากเลยอะ วันนี้พยายามขายทุกช่องทางเลยนะ ก็ยังขายไม่ได้ นี่มันคือพลังงานในตัวคุณตอนนี้ แต่ความปรารถนาของคุณคือคุณอยากจะมียอดขายที่เติบโต ครูถามคุณคำถามเดียว คุณว่ามันสอดคล้องกันไหม มันไม่สอดคล้องกัน เพราะพลังงานในตัวของคุณ มันไม่สามารถจูนติดกับสิ่งที่คุณต้องการได้ เพราะคุณนั่นแหละที่หักล้างตัวเอง เพราะการเป็นของคุณนั่นแหละที่มันขัดขาตัวเอง เหมือนบางคนอย่างเงี้ยค่ะ คือครูสอนเรื่องการเงิน ครูเอวาสอนเรื่องของการเงินเป็นหลัก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ครูจะพูด อ่า ทุกคนก็จะบาง บางคนที่แบบอยากดึงดูดเงินใช่ไหม เขาก็จะพิมพ์มาว่า ครูขาทำยังไงคะให้หนูดึงดูดเงินได้ ทำยังไงคะให้หนูดึงดูดเงินเก่ง ทำยังไงให้เงินเข้ามาหาหนูตลอดเวลา ทำยังไงให้หนูมียอดขายที่มากขึ้น ทำยังไงให้เงินเข้ามาในชีวิตของหนู สิ่งสำคัญเลย ความปรารถนาของคุณ คุณรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไร แต่การเป็นของคุณล่ะคะ การเป็นของคุณเกี่ยวกับเงินมันเป็นยังไง มันไม่เกี่ยวนะคะ ว่าตอนนี้คุณจะมีเงินหรือไม่มีเงิน มันไม่เกี่ยวกับองค์ประกอบที่คุณมีตอนนี้ แต่สิ่งสำคัญในการที่คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการคือสิ่งที่คุณเป็น คุณยังบ่นเรื่องการเงิน คุณยังคิดลบเรื่องการเงิน คุณยังไปดูข่าวลบๆเกี่ยวกับการเงิน คุณยังคงไปเป็น อ่า คุณยังไปสร้างกระแสความจน คุณยังไป อ่า ร่วมสร้างกระแสคือการกดแชร์ เยอะมากนะคะ หน้าฟีด Facebook ครูไม่เลื่อนมานานแล้วนะคะ แต่เพิ่งไปเลื่อนล่าสุดเพราะว่ากับอยากดูอยากดูแบบเออ Facebook เขาปิดอะไรบ้างเนาะ ครูเห็นคนแชร์ข่าวลบทางการเงินเยอะมาก ครูเห็นคนแชร์ข่าวลบ ครูเห็นคนที่ไปร่วมสนทนากับเรื่องราวลบๆทางการเงินเยอะมาก ทำไมคนไทยเอาแค่คนไทยไม่ต้องพูดถึงต่างชาติ เอาแค่คนไทยนะคะ แล้วขอไม่ดราม่าขอพูดความจริง ให้ทุกคนได้ตื่นและได้เข้าใจเรื่องนี้นะคะ นะคะ ขอทุกคนแบบเก็ตในสิ่งที่ครูเอวาพูดก็คือ ทำไมคนส่วนใหญ่จึงไม่รวย ทำไมคนส่วนใหญ่จึงไม่รวย เพราะคนส่วนใหญ่มีบทสนทนาการเงินยอดแย่ตลอดเวลาค่ะ มันปฏิเสธไม่ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งถ้าคุณบอกว่าที่หนูไม่รวยอ่ะเพราะหนูไม่ขยัน อุ้ยครูครูเจอมาล่าสุดเลย บอกครูเอวาว่าครูขาที่หนูไม่รวยเพราะหนูไม่ขยัน ครูถามเขาสามครั้งติดจริงหรอ จริงหรอ และจริงหรอ คุณคิดว่าคุณไม่ขยันจริงหรอ ทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสามทุ่มเนี่ยนะ ไม่ขยัน ขยันแล้วค่ะ แต่การเป็นข้างในตัวคุณ มันต่อต้านสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ครูจะให้คีย์สองอย่าง แล้วครูสัญญากับทุกคนเลยนะ ถ้าคุณเอาสองสิ่งนี้ไปทำ ไม่เกินสามวัน คุณเกิดผลลัพธ์แน่นอน ไม่เกินสามวัน คุณเกิดผลลัพธ์แน่นอน คุณเอาสองสิ่งนี้ไปทำ ไม่เกินสอง ไม่เกินสามวัน คุณเห็นผลลัพธ์แน่นอน นี่นะ บอกเลยนะคะว่าถ้าหากคุณมีเพลงนี้อยู่ในชีวิตของคุณ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่สลายพลังงานลบแบบไม่พยายาม พิมพ์คำนี้ลงมาให้ครูหน่อย สลายพลังงานลบแบบไม่พยายามค่ะ คุณจะสลายพลังงานลบแบบไม่ต้องพยายาม คุณไม่ต้องมาพยายามสลายพลังงานลบอะไรเลย คุณฟังเพลงแค่เพลงแคนนอนเนี่ย ปังมาก อ่ะ ครูขออนุญาต ให้สิ่งที่ครูอยากจะให้กับทุกคนนะคะ สองสิ่งที่คุณเอาไปทำตามแล้ว คุณจะดึงดูดผลลัพธ์ไม่เกินสามวัน สิ่งแรก สิ่งแรก คุณต้องชัดเจน กับความปรารถนาของคุณ คุณเข้าใจไหมคะว่าหลายๆคนเนี่ย ที่ได้ความปรารถนาของตัวเอง กับคนที่ไม่ได้ความปรารถนาของตัวเอง มันต่างกันแค่ ใครที่กล้าชัดเจนกับความต้องการของตัวเองเท่านั้น สิ่งแรกคือคุณต้องชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรอ่ะเดี๋ยวครูเอวาให้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟังดีกว่าเนาะ อันแรกคือต้องชัดเจนก่อนว่าคุณต้องการอะไร อย่างที่สองคือ สิ่งนั้นต้องปราศจากพลังงานลบ สิ่งนั้นจะต้องปราศจากพลังงานลบเท่านั้นค่ะ อันแรกคือการชัดเจนกับความปรารถนา คือคุณจะต้องรู้ สิ่งนั้นจะต้องปราศจากพลังงานลบ อย่างเช่น ถ้าคุณต้องการดึงดูดเงินมาต่อยอดธุรกิจของคุณ ถ้าคุณต้องการดึงดูดเงินมาต่อยอดชีวิตของคุณ คุณจะต้องชัดเจนว่าคุณต้องการเงินจำนวนเท่าไหร่ คุณรู้ไหมว่าสิ่งเนี้ยโคตรสำคัญมากๆ คือการที่คุณต้องชัดเจน เพราะจักรวาลจะไม่ส่งสุ่มสี่สุ่มห้าให้คุณ แต่จักรวาลจะส่งสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการอย่างรวดเร็วต่อเมื่อคุณชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร นี่แบบครูตั้งใจสอนเหมือนในคอร์สเรียนเลยนะคะ มาซ้อมเรียนมาซ้อมเรียน <laughs> เออ มาซ้อมเรียนกับครูเอวานะคะ คำว่าชัดเจนเนี่ยให้คุณถ้าถ้าคุณคิดไม่ออกว่าต้องชัดเจนขนาดไหน ให้คุณคิดว่าคุณไปสั่งอาหารสักอย่างหนึ่ง เหมือนคุณไปสั่งอาหารน่ะ เหมือนคุณเข้าร้านอาหารสักร้านหนึ่งแล้วคุณต้องการจะกินอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็เขียนออเดอร์ให้กับพนักงาน เพื่อให้พนักงานเอาสิ่งนี้ไปให้กับพ่อครัวทำอาหารนั้นให้กับคุณ ถ้าคุณแพ้กุ้ง คุณจะต้องเขียนเมนูที่ไม่เกี่ยวข้องกับกุ้งจริงปะ คุณจะต้องเขียนความชัดเจน ว่าคุณต้องการออเดอร์ไหน เออ ชัดเจนกับความปรารถนาของคุณ เออ เหมือนเหมือนปรารถนาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งในวันที่หนึ่งสิบ มันต้องถ้าคุณปรารถนาสิ่งนี้ คุณจะต้องให้มันบริสุทธิ์ คือคุณจะต้องไม่สงสัยในสิ่งนั้นเลย คือบางคนอย่างเงี้ยค่ะ มักจะคิดว่าคุณอ่ะเป็นคนหนึ่งที่เคารพ ทุกเป้าหมายของทุกคนนะ ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าแบบโอ้โหดูฝันใหญ่เกินตัวก็ตาม ครูจะไม่อ่าไปขัด คือเขาเรียกว่าครูไม่ครูจะมองว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้อะแต่สิ่งสำคัญคือคุณมองยังไง เวลาคุณตั้งเป้าหมายเนี่ย บางคนแบบ ฉันต้องการดึงดูดเงินหนึ่งล้านภายในสามวันอย่างเงี้ย ฉันต้องการดึงดูดเงินหนึ่งล้านบาทภายในสามวัน ประเด็นไม่ได้อยู่ที่หนึ่งล้าน ประเด็นคือความเชื่อที่ตั้งเป้าหนึ่งล้านมันมีไหม ประเด็นคือความเชื่อ ภายใต้ความปรารถนานั้น ความเชื่อมันแรงกล้าไหม คุณควรจะตั้งเป้าตามที่คุณเชื่อ สามวันหนึ่งล้าน โอเค คุณปรารถนาครูไม่ดูหมิ่นคุณ ครูไม่ดูถูกคุณ แต่คุณน่ะ เชื่อได้ไหม แล้วคำว่าเชื่อของครูคือไม่สงสัยลังเลในสิ่งที่คุณตั้งเป้าเลย มันจะต้องบริสุทธิ์มากๆ ถ้าคุณต้องการดึงดูดภายในสามวันเจ็ดวัน ฉัน ฉันต้องการมียอดขายเบอร์หนึ่ง ฉันต้องการมียอดขายอันดับหนึ่ง ไม่เป็นไรค่ะ คุณตั้งเป้าได้ค่ะ แต่คุณเชื่อมันไหม ทำไมความเชื่อจึงสำคัญ เพราะสิ่งที่ขับเคลื่อน อ่า สิ่งที่ขับเคลื่อนความปรารถนาของคุณ คือความเชื่อของคุณ จักรวาลทำงานผ่านตรงนั้น จักรวาลทำงานผ่านความเชื่อในตัวคุณ จักรวาลไม่ฟังนะคะว่าคุณพูดอะไร เขาไม่ได้ยิน แต่เขาจะสัมผัสผ่าน ผ่านพลังความเชื่อ ภายใต้ความปรารถนานั้น ภายใต้คำประกาศ มันมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความในคำประกาศนั้น มันคือความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ เหมือนบางคนเนี่ยพูดว่าฉันสวย ฉันสวยและรวยมาก ฉันสวยและรวยมาก นั่นยังไม่ใช่ภาษาที่คุณสื่อสารกับจักรวาลค่ะ ภายใต้คำประกาศที่คุณประกาศต่อหน้าคุณ หรือคนใกล้ชิดคุณ มันมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในคำประกาศนั้น มันคือความเชื่อของคุณ ดังนั้นจักรวาลจะไม่ฟังสิ่งที่คุณพูด แต่จักรวาลจะสื่อสารผ่านความเชื่อ ในการตั้งเป้านั้น ครูไม่ครูก็ไม่ได้บอกว่าครูเป็นแค่ครูธรรมดา แต่ครูเป็นครูที่ยกระดับชีวิตของคุณ ความเชื่อณขณะที่คุณนั้นประกาศเป้าหมายสำคัญที่สุด ดังนั้นจงตั้งเป้าในสิ่งที่คุณเชื่อ เพราะครูเอวาเจอลูกศิษย์มากมายเลยนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของครู แล้วบอกกับครูว่าครูขาหนูตั้งเป้าหนึ่งล้านบาทค่ะ หนูตั้งเป้าสิบล้านบาทค่ะ ครูไม่ได้สนใจว่าเขาตั้งเป้าอะไร เพราะทุกคนที่ตั้งเป้าถ้าคุณปรารถนาต้องการอย่างแท้จริงคุณได้มันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ครูจับใจความลูกศิษย์ของครู ที่มาอยู่ตรงหน้าครูแล้วประกาศเป้าหมายกับครู ครูจับที่ความรู้สึกของเขา ครูรู้ว่าใครบางคนที่ประกาศเป้าหมายคุณกำลังมีความกลัวอะไรบางอย่างอยู่ ครูถามตรงๆเลยว่าการประกาศเป้าหมายนี้คุณประกาศเอาหน้า หรือคุณอยากได้มันจริงๆ ถ้าคุณอยากได้มันจริงๆ หน้าที่เดียวคือ แล้วถ้าหนูต้องการมันจริงๆ แต่หนูไม่มีความเชื่อ หนูจะต้องลดเป้าหมายของหนูไหมคะ ฟังครูนะคะ คุณไม่ได้มีหน้าที่ลดเป้าหมายของคุณ แต่คุณมีหน้าที่เพิ่มที่ความเชื่อค่ะ ปิดไลฟ์สดได้เลยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องลดเป้าหมายของคุณ ถ้าเป้าหมายนั้นปราศจากคำพูดของคนอื่น ถ้าเป้าหมายของคุณคือมันเป็นเป้าหมายที่อิสระจริง คุณแน่ใจแน่ชัดในดวงจิตดวงใจของคุณว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครเลย มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ คือไม่ต้องการตั้งเป้าเอาหน้าหรือไม่ต้องการตั้งเป้าแก้แค้นใคร คือเป้าหมายมันบริสุทธิ์มาก มันคือเป้าหมายที่มาจากตัวคุณจริงๆ แล้วคุณอยากได้มันจริงๆ แต่คุณรู้ว่าคุณไม่ได้เชื่อมัน แต่คุณน่ะอยากมีมัน อยากได้มัน ถ้าเป้าหมายของคุณมันบริสุทธิ์ขนาดนั้น ฟังครูเอวาค่ะ ไม่ต้องลดเป้าหมาย แค่เพิ่มความเชื่อค่ะ พิมพ์ลงมาค่ะ ไม่ต้องลดเป้าหมาย แค่เพิ่มความเชื่อนะคะ ไม่ต้องลดเป้าหมาย แค่เพิ่มความเชื่อ เขียนสิ่งนี้ โน้ตไว้ แปะไว้ทุกที่ที่ฝาบ้าน แปะทุกที่ไปเลย โอเค หนูไม่เชื่อมันจึงไม่ดึงดูด แต่คุณเพิ่มความเชื่อได้ แต่คุณเพิ่มความเชื่อให้กับความปรารถนาของคุณได้ คุณรู้ไหมว่าแค่การตั้งเป้านะ แค่การตั้งเป้า แค่การที่คุณนั้นจะชัดเจนกับความต้องการของคุณ มันละเอียดมากไหมคะ ทุกคนว่า นี่คือแค่การตั้งเป้านะ ทำไมครูเอวาถึงใส่ใจกับเรื่องนี้รู้ไหมคะ เพราะสิ่งนี้มันคือด่านแรกที่คุณทุกคนต้องเจอ บางคนตั้งเป้าหมายจากความคิดของคนอื่น บางคนตั้งเป้าหมายจากสังคมยัดเยียด ฉันต้องมีรถซุปเปอร์คาร์เท่านั้น เพราะว่าคนในสายงานฉันเขามีทุกคนเลย แต่คุณไม่ได้อิน คุณไม่ได้ชอบ แต่คุณไปตั้งเป้าตามสังคมเลือกให้คุณ คุณจะไม่สำเร็จ ถึงคุณสำเร็จ ถึงคุณไปยอดสู่ฝั่งฝันของคุณแล้ว คุณจะต้องไล่ล่าสิ่งต่อไป มันจะไม่สิ้นสุด แต่เมื่อใดก็ตามที่วันนี้คุณมาฟังครูเอวาค่ะ คุณไม่ต้องเอาสังคมมายัดเยียดความฝันให้คุณ คุณถามตัวเองคนเดียว คุณอยากจะมีชีวิตแบบไหน คุณอยากได้อะไร แล้วคุณจงเริ่มสร้างความเชื่อมั่นจากจุดนั้น เชื่อมั่นว่าอะไรอ่ะ เชื่อมั่นว่ามันง่ายๆสบายๆ เชื่อว่าฉันได้มันอย่างแน่นอน แล้วคำว่าเชื่อว่ามันง่ายๆสบายๆ คือคุณไม่จำเป็นต้องพยายามอะไรกับมัน ไอ้เรื่องนี้มันเริ่มลึก ใครที่อยากเรียนนะคะ คอร์สเทรนจิตให้มั่งคั่งภายใน สิบสี่ วัน ครูเอวามีสอนด้วยนะคะ เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ของครูเองนะ เพราะถ้าคุณไม่เชื่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร ถ้าคุณไม่เชื่อ มันจะไม่เกิดการ action และการลงมือทำมนุษย์นะคะจิตวิทยามนุษย์มนุษย์จะไม่ทำในสิ่งที่เขาไม่เชื่อนะคะ ถ้าคุณไม่ได้อยากได้มันจริงๆจากก้นบึ้งของหัวใจ คุณจะไม่มีทางทำมันจนสำเร็จได้ ดังนั้นแล้วมันต้องอาศัยความเชื่อเชื่อว่าอะไรเชื่อว่าฉันทำได้เชื่อว่ามันง่ายๆสบายๆและข้อที่สองเป็นการเพิ่มพลังการดึงดูด ข้อที่สองการเพิ่มพลังการดึงดูด คือการที่คุณจะต้องไม่ใส่พลังงานลบกับความปรารถนาของคุณเลย คำว่าใส่พลังงานลบคืออะไรเลิกหาหลักฐานความล้มเหลวค่ะ <laughs> ขอโต เลิกหาหลักฐานความล้มเหลวค่ะการที่คุณไปดูสื่อข้างนอกค่ะคุณกำลังหาหลักฐานความล้มเหลวค่ะ ที่ฉันขายไม่ดีเพราะเศรษฐกิจมันแย่ที่ฉันขายไม่ดีเพราะหนึ่งเพราะสองเพราะสามคุณกำลังหาหลักฐานให้คุณล้มเหลว คุณเอาพลังงานด้านลบมาเจือปนกับความปรารถนาของคุณ มันไม่มีทางที่คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จากสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ เพราะฉะนั้นความปรารถนาของคุณมันจะต้องอยู่ห่างจากพลังงานลบทั้งหมดและหน้าที่ของคุณคือจงใส่พลังงานด้านดีกับความปรารถนาของคุณเท่านั้นอย่างเช่น อย่างเช่น ถ้าหากคุณต้องการดึงดูดเงินหลักแสนภายในสามวัน สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณจะต้องเพิ่มพลังบวกให้กับความปรารถนานั้นด้วยการพูดอย่างเช่นฉันสำเร็จแบบง่ายๆสบายสบายฉันค้าขายอะไรฉันก็ขายดีฉันทำอะไรฉันก็สำเร็จฉันทำอะไรมันก็ง่ายนิดเดียวคุณจะต้องหาเหตุผลให้คุณสำเร็จแทนที่คุณจะหาเหตุผลให้ตัวเองล้มเหลวอ่ะพิมพ์ลงมาค่ะหาเหตุผลให้ตัวเองสำเร็จแทนที่คุณจะหาเหตุผลให้ตัวเองล้มเหลว คุณรู้ไหมว่าคุณผ่านด่าน ความปรารถนามาแล้วชัดเจนกับความปรารถนาแล้วด่านที่สอง คุณจะต้อง รักษาระดับพลังงานด้านดี ให้เกิดขึ้นกับตัวของคุณให้ได้นานที่สุด ถ้าครูเอวาพูดตรงๆเลยนะ ระหว่างที่คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ พูดคุยกับคนใกล้ชิดให้น้อยที่สุด รับสื่อ เอาเฉพาะที่มันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จของคุณ เพราะเวลาที่คุณจะดึงดูดอะไร คีย์มันอยู่ตรงนี้ คนที่ใช้กฎแรงดึงดูดไม่เกิดผลลัพธ์ คือเขาไม่สามารถรักษาระดับอารมณ์ในตัวเขาได้ค่ะ เขาไม่สามารถรักษาระดับอารมณ์ของเขาให้อยู่แนวเดียวกันกับความปรารถนาของเขาได้ คนที่ใช้กฎแรงดึงดูดไม่เกิดผลลัพธ์ มันเป็นเพียงเพราะเขาไม่สามารถรักษาพลังงานให้อยู่ในแนวเดียวกันกับความปรารถนาของเขาได้ นั่นก็คือถ้าความฝันความปรารถนาของคุณคือคลื่นพลังงานบวก แต่คุณไม่สามารถรักษาพลังงานด้านบวกให้กับตัวคุณได้ คุณก็ไม่มีทางจูนติดกับความปรารถนาของคุณได้เช่นเดียวกัน ต่อไปคุณจะต้องมีเหล็กกับแม่เหล็กมาดูดกันให้คุณเห็น เพราะตัวคุณมันต้านความสำเร็จจากตัวคุณเอง